หยองเยอะมากเลยอะ2 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อีฟนะคะ จะมาเที่ยวที่ตลาดนะคะ แถวนครปฐมนะคะ อยู่ตรงหน้าวัด วัดท่านาหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจมองไม่ค่อยเห็นนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วรถก็เยอะมากเลยนะคะ ตลาดตรงนี้ค่ะ จะมีทุกวันพุธนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโดนัทชิ้นละ2 บาทกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราก็มาถึงร้านโดนัทชิ้นละ2 บาทแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กับอีฟจะไปซื้อ น่ากินไหม
กล่องนี้15นะ ใช่ไหม30 บาท กล่องนี้20 50
ดูสิ20 บาทเยอะมากเลย ขออีกกล่องค่ะพี่ อันนี้ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย2 บาทเองอะ ดูดิ หมูหย่องเยอะมากเลยอะ2 บาท เอแคร์ค่ะ เดี๋ยวเอานี้ ค่ะ น่ารักไหม2 บาท ว้าย 1 2 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 7 ชิ้นเอง 8 9แล้วก็เอาสีชมพูบ้างดีกว่า
15 ชิ้น
พี่อีฟได้มาแล้วนะคะ2 กล่องนะคะ40 บาท ทั้งหมด ชิ้นละ2 บาทก็20 ชิ้นเยอะมากๆเลยดูดิ เยอะมาก ทั้งหมดนี่40 บาทอิ่มอ่ะ พี่อีฟก็ได้มาแล้วนะคะเจ้าตัวโดนัทชิ้นละ2 บาทนะคะพี่อีฟซื้อมา2 กล่องแต่ทว่าตอนระหว่างที่พี่อีฟขากลับจากเดินในตลาดนะคะพี่อีฟหิวก็เลย จิบไปกิน <laughs> ชิ้น2 ชิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีรสชาติไหนและแบบใดบ้างนะคะ2 บาทเอง ถูกมากเลย และนี่นะคะก็เป็นโดนัทชิ้นละ2 บาทนะคะแต่อาจจะไม่ครบ20 ชิ้นนะคะเพราะพี่อีฟก็ ทานไปบ้างแล้วนะคะ <laughs> อดใจไม่ไหวนะคะจริงๆมีหลายชนิดมากเยอะมากๆเลยแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ พี่ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยคือน้องๆดูนะคะเนี่ยชิ้นละ2 บาท ชิ้นละ2 บาทนะคะแต่คือแบบว่า เฮ้ยมันขายได้ไงอ่ะทำไมมันถูกจัง แล้วรสชาติจะบอกว่าเยี่ยมยอดมากเลยนะคะเพราะว่าพี่อีฟทานบ่อยค่ะอร่อยสุดๆ very good ถึงเวลาแล้วที่พี่อีฟอดใจรอ <laughs> ตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วนะคะ จะมาทานพร้อมๆกับน้องๆเลยค่ะนี่ ไม่เยอะเลยค่ะ แค่20ชิ้น <laughs> แต่แค่40บาทเองนะ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันเลยนะคะ มีหลายอย่างมากเลย แต่พี่อีฟเอามาไม่หมดนะ เพราะมันเยอะมาก กินคนเดียวไม่หมด นี้ก่อนละกัน เป็นหน้าพิซซ่าค่ะ ชิ้นละตั้ง2บาทนะ แพงมากเลย <laughs> 2บาทเลยนะเนี่ย เห็นไหม ดูสิ มีครบด้วยนะจ๊ะ 2บาทค่ะนางมาเต็มนะจ๊ะ มีไส้กรอก มีอะไรมาครบเลยนะ ลองกัดกันนะว่ามันจะอร่อยไหม2บาทเนี่ย มีพริก มีไส้กรอก มีซอสมะเขือเทศแบบพิซซ่าจริงๆเลย ในราคา2บาทพี่ว่ามันเกินคุ้มอ่ะ พูดได้คำเดียว กินให้หมดเลยละกันหรือไง กินเลยละกัน <laughs> น้องๆอยากกินไหม ถ้าอยากกินมาเลยค่ะ นครปฐม แล้วพี่อีฟนะคะ จะมาทานเจ้านี่ ขนมปังไส้กรอก น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ <laughs> น่ารักไหม ชิ้นละ2บาทเหมือนกัน ทุกอย่าง2บาทหมดเลยในร้านนี้ โอเค เดี๋ยวพี่อีฟจะลองกินคำหนึ่งก่อนนะ ไส้กรอกคือแบบไม่ได้หลอกนะ มันมีให้มันทั้งเส้นเลยนะ เห็นปะคะ รสชาติเหมือนชิ้นละ5บาท10บาทเลย เหมือนกันเด๊ะๆ นิ่มนวลมากๆ อร่อยมากๆ เต็ม10เลยคะแนน กินให้หมดวางไว้ก่อน แล้วก็จะมาชิมเจ้าโดนัท นี่ เคลือบไอซิ่งนะคะ จะมาลองดูว่ารสชาติมันจะอร่อยไหม เหมือนกับโดนัทแพงๆหรือเปล่า ใส่เข้าไปในปากเลย ยานโดนัทกำลังวิ่งเข้าปากคุณอีฟนะคะ ไอซิ่งมาเต็ม ขาดทุนเพราะไอซิ่งนี่แหละ 2 บาทดูดิ เนื้อแน่นมาก มันอร่อยเกิน2บาท ทำดีมาก พี่อีฟนะคะ พูดได้คำเดียวว่า สุดจะบรรยายร้านนี้ โดนัท 2 บาท คุ้มเกินคุ้ม ถ้ามี100คะแนนเต็มนะคะ ให้1,000คะแนนเลย เพราะมันคุ้มจริงๆแล้วมันก็อร่อยมากๆด้วย กับเงินแค่2บาทถ้าสมมุติว่าน้องๆมีเงินแค่10บาทนะคะก็ซื้อโดนัทได้ตั้ง5ชิ้นนะ เยอะมากๆเลยแล้วก็สามารถเลือกได้หลากหลายรสชาติเลยวันนี้นะคะพี่อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าพี่อีฟมี สิ่งสำคัญรออยู่ก็คือเจ้าโดนัทจานนี้นะคะ และพบกับพี่อีฟใหม่นะคะในช่อง Eve My Tube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่พี่อีฟมานำเสนอทุกวันเลย วันนี้พี่อีฟขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายของฉันคนเดียวเลย เสร็จแหละ <laughs> อยากกินไหม มาเลย